ต่อไปนะคะในเรื่องของการคำนวณอากรแสตมป์นะคะหรือว่าตีตราสารนะคะซึ่ง ตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการ ในขั้นตอนของการจัดทำสัญญานะคะซึ่งจะต้องมีการติดอากรแสตมป์หรือว่า ดำเนินการตีตราสารเพื่อประกอบในสัญญางานจัดซื้อหรือว่าจัดจ้างนะคะ ก็ ประเด็นในการจัดทำเว็บแอปตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่แบบว่าไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะแต่ว่า ผู้ปฏิบัติเนี่ย จะชอบสับสนว่า วิธีการคำนวณเนี่ยจะเอายอด ตัวไหนมาคิดในการ เรียกเก็บอากรแสตมป์แล้วก็ตีตราสารเพื่อประกอบทำสัญญานะคะก็ระบุในระบบก็จะระบุให้เลยว่าจำนวนเงินที่เราจะเอามาคิดคือราคาก่อนแวต ฉะนั้นเนี่ยสมมติว่า ราคารวมแวต 1,770,000 บาทถ้วนนะคะแล้วทีเนี้ย มันเป็นแวตที่ ถอดแวตออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือ 1,700,000 อย่างเงี้ยนะคะเราก็กรอกแค่เฉพาะราคาก่อนแวต ฉะนั้นจำนวนที่ต้องใช้ตีตราสารหรือว่า เรียกเก็บอากรแสตมป์นะคะก็คือ 1,700 บาทนะคะ แล้วก็ เศษของมันก็คือคิดเป็นจำนวนเต็ม ถ้าสมมุติว่าค่างานมันอยู่ที่ 80,000 ลองดูนะคะ 857452อ่ะอย่างเงี้ย 800,000 กว่า แล้วทีเนี้ย คำนวณแล้วเนี่ยตามสูตรเนี่ยมันจะเป็นที่857 บาทเราจะต้องให้เขาติดอากร858 บาทนะคะก็จะเป็นการติดอากรแล้วก็การตีตราสารที่ถูกต้อง ตาม วิธี คิด ในเรื่องของพรบหรือว่า ระเบียบหนังสือเวียนที่เกี่ยวข้องนะคะ